สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตาให้กับชาว ราศีสิงห์ ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชค2ตัว เสริมดวงโชคลาภ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีสิงห์ เลขนำโชค2ตัว ของชาวราศีสิงห์ จะเป็นเลขอะไร นะครับและชาวราศีสิงห์ท่าน จะมีโชคลาภ ลาภลอยใหญ่เข้ามาหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาวราศีสิงห์นะครับนะวันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่าไพ่ยิปซีนะครับ ก็บ่งบอกในเรื่องของ เลขนำโชค2ตัวของชาวราศีสิงห์ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยนะครับ อันดับแรกนะครับอาจารย์จะ ดูที่ เลข ที่ขึ้นมากับไพ่นะครับทั้ง10ใบนี้ก่อนนะครับว่า ไพ่ที่ทั้ง10ใบที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับมีเลขอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็จากนั้นอาจารย์ก็จะมาจับชุดเป็น2ตัวอีกทีนะครับนะฮะ เรามาดูกันที่ ไพ่ใบแรกเลยนะครับนะ ไพ่ใบแรกนะครับวันนี้เป็นไพ่7เหรียญนะครับ นะไพ่7เหรียญนะฮะในภาพนะครับนะก็มี ชาวไร่นะครับกำลังยืนดูผลผลิตอยู่นะฮะผลผลิตในก็ออกดอกออกผลก็เป็นการเงินการทองเยอะขึ้นมาเลยนะครับนะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับจริงๆไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงรถหมายถึงรถขนาดเล็กหมายถึงบ้านขนาดเล็กนะ ฮะ ก็ดูรถที่เล็กที่สุดภายในบ้านของท่านนะครับ นะ ที่สำคัญเลยนะครับวันนี้เนี่ยมีไพ่7ดาบขึ้นคู่กันนะครับกับไพ่7เหรียญนะฮะ ไพ่7ดาบหมายถึงการบังเอิญเหลือบไปเห็น นะครับมันก็จะเป็นแว็บแรก อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าท่านแว็บแรกไปเห็นรถที่มันคันเล็กๆหรือว่ารถในบ้านท่านเนี่ยคันไหนก็คันนั้นแหละอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ เอามาดูที่ตัวเลขก่อน ที่ตัวเลขนะครับนะไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่หมายเลข7นะครับ ก็เป็นไพ่ ที่ นะอาจจะได้โชคลาภที่มาจากรถ นะมาจากรถขนาดเล็กนะครับอะไรแบบนี้ได้ ตำแหน่งแรกนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็น เลข7นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่2นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับเป็นไพ่7ดาบนะในภาพเราจะเห็นว่ามีคนย่องย่องมาเก็บดาบไปเนี่ยนะครับนะมือเนี่ยที่หอบอยู่ก็มี5เล่มละนะที่ปักอยู่มี2เล่มก็รวมเป็น7เล่มนะครับเป็น7ดาบนะครับลักษณะเป็นการย่องย่องแอบแอบนะเป็นการแอบดูหรือเหลือบไปเห็นอย่างที่อาจารย์ บอกเอาไว้นะครับเมื่อสักครู่นะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่เหมือนเลข7นะฮะตำแหน่งที่2นะครับก็เป็นเลข7นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่3นะครับ ตำแหน่งที่3นะครับเป็นไพ่ พระราชาถือไม้เท้านะครับนะไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำครับหมายถึง สิ่งที่คาดการเอาไว้ ก็อาจจะใช่ นะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดเนี่ยที่เรียกว่ามีเซนส์เนี่ยหรือว่า นะ อาจจะมีเลขอะไรในหัวท่านเนี่ยนะครับที่ท่านคิดอยู่เนี่ย ก็อาจจะเป็นสิ่งนั้นที่เป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ นะครับ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่า นะพระราชาคนนี้นะครับนะนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับ ถือไม้เท้านะฮะและในภาพเนี่ยก็จะมีจิ้งจกอยู่ข้างๆด้วย นะฮะ ลักษณะ ที่เขานั่งอยู่เนี่ยเหมือนที่กำลังจะลุกขึ้นไปทำอะไรบางอย่าง ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรที่ท่านคิดว่ามันน่าจะใช่อ่ะมันอาจจะเป็นตามนั้นได้นะครับและใครมีแนวทางอะไรในใจ ใครที่มีแนวทางเลขอะไรในใจนะอาจจะเป็นสิ่งนั้นก็เป็นได้นะครับนะแต่ไพ่ใบนี้นะครับนะ ก็เป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับ อาจารย์ก็ตีเป็นเลข0นะฮะ ตำแหน่งที่3นะครับก็เป็นเลข0วันนี้นะครับท่านอาจจะมาเห็นเลขมงคลนำโชค2ตัวของอาจารย์แล้วก็อาจจะมีเซนส์ นะครับก็อาจจะเป็นสิ่งนั้นก็เป็นได้ที่จะเป็นโชคลาภแก่ชาวราศีสิงห์นะครับ เอามาดูที่ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4นะครับ เป็นไพ่4ไม้เท้า นะ ไพ่4ไม้เท้าเนี่ยหมายถึงความอยู่ตัว นะครับหมายถึง สิ่งที่มีอยู่แล้ว สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะท่านอาจจะได้โชคลาภที่เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวท่านก็เป็นได้นะครับนะฮะ หมายถึงความสำเร็จด้วยนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับท่านอาจจะมีโชคลาภลาภลอยนะครับนะ ไม่แน่นะครับท่านอาจจะนะไปดูเนี่ยดูลงดูเลขแล้วนะครับนะอาจจะมีทรงมีเซนส์นะครับนะอาจจะได้ลาภลอยไม่แน่นะครับอาจจะได้โชคลาภที่เป็น หลักหมื่นหลักแสนก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้โชคที่มาจาก แนวทาง2ตัวนี้ก็เป็นได้นะครับนะ นะ ไพ่ใบนี้นะครับ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามีไม้เท้าเนี่ยนะครับนะขึ้นมาคู่กันเนี่ย2คู่ข้างละ2อันแล้วก็มีนะไม้เลื้อยที่อยู่ข้างบนเนี่ยดูเหมือนซุ้มประตูนะครับ หมายถึงความสำเร็จด้วยนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่หมายเลข4นะฮะตำแหน่งที่4นะครับก็จะเป็นเลข4นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่5นะครับ ตำแหน่งที่5นะครับเป็นไพ่8ดาบนะครับนะฮะ ไพ่8ดาบนะครับหมายถึงความไม่รู้ตัวท่านอาจจะได้โชคลาภแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้ นะครับ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนเนี่ยถูกมัดตามัดตัวนะครับนะฮะ แล้วก็มี มีดนะฮะลายล้อมไป8อันแบบนี้นะครับหมายถึงความไม่รู้ตัวท่านอาจจะได้ลาภลอยแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้ลาภกันที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนก็เป็นได้นะครับนะ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากนะเลขมงคลนำโชค2ตัวก็เป็นได้นะครับนะ อันนี้นะครับนะเป็นไพ่หมายเลข8นะครับตำแหน่งที่8นะครับก็จะเป็น พูดผิดขออภัยตำแหน่งที่5นะครับก็เป็นไพ่หมายเลข8นะครับก็จะเป็นเลข8นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่6นะครับ ตำแหน่งที่6นะครับเป็นไพ่ พระราชาถือดาบนะครับ ไพ่พระราชาถือดาบนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีเลขนะครับนะ อาจารย์ก็ตีเป็นเลข0เลยนะครับนะเพราะว่าไม่มีเลขนะฮะ เป็นเลข0เลยนะครับไพ่พระราชาถือดาบนี่หมายถึงความแน่วแน่ความมั่นคงนะครับหมายถึงความยึดติดสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงใครที่มีแนวทางอะไรในใจนะครับนะ มีแนวทางอะไรที่อยู่ในใจ นะ คิดอะไรเอาไว้นะครับนะ ก็อย่าเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้หรือบังเอิญถ้าท่านมีแนวทางในใจแล้วก็บังเอิญมาตรงกับเลขที่อาจารย์ดูวันนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับชาวราศีสิงห์นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่7นะครับ ตำแหน่งที่7นะครับเป็นไพ่2ถ้วยนะครับนะเป็นไพ่หมายเลข2นะครับ ไพ่2ถ้วยเนี่ยหมายถึงคนรัก นะหมายถึงคนรักหมายถึง แฟนนะครับนะ ท่านอาจจะไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแฟนของท่านในเรื่องของโชคลาภแนวทางโชคลาภต่างๆนะครับนะ ตรงนี้นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งที่เขาบอกมาก็เป็นได้นะครับนะแล้วถ้าบังเอิญเนี่ยมาตรงกับเลขของอาจารย์เนี่ยมันก็อาจจะชัดมากเลยนะว่าท่านเนี่ยอาจจะได้โชคลาภลาภลอยที่เกี่ยวกับเรื่องของแนวทาง2ตัวก็เป็นได้นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่หมายเลข2นะครับตำแหน่งที่7นะครับก็จะเป็นเลข2นะฮะ เดี๋ยวจะมาดูเราจะมาดูตรงนี้ก่อน เลขมงคลนำโชค2ตัวชุดแรกนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับ หลัก10นะครับหลัก10หลัก10ก็จะเป็น เลข0นะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็เป็นเลข0นะครับอันนี้ เลขมงคลนำโชค2ตัวของชาว ราศีสิงห์นะครับ ชุดแรกนะครับเป็นเลข00 นะมันอาจจะดูยากหน่อยนะ00เนี่ยนะครับนะแต่ มันก็เคยออกไปแล้วนะ ฮะมันก็เคยออกไปแล้วนะ00น่ะ ใช่ไหม นะก็ไม่แน่ นะครับถึงมันอาจจะดูแบบเลขมันอาจจะดูแหมไม่น่าจะใช่เลย แต่ก็ไม่แน่นะครับของแบบนี้อยู่ที่ดวง นะวันนี้ไพ่บอกแบบนี้นะครับอาจารย์ก็บอกตามไพ่นะครับ ชุดแรกนะครับเป็น00นะครับ มาดูที่ชุดที่2นะครับ ชุดที่2นะครับ หลัก10นะครับนะเป็นเลข8นะครับ นะหลัก10เป็นเลข8หลักหน่วยนะครับเป็นเลข2นะฮะ เลขมงคลนำโชค2ตัว ของชาว ราศีสิงห์ในชุดที่2นะครับก็จะเป็นเลข82นะเป็นเลข82นะครับชุดที่2นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งที่8นะครับวันนี้เป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับนะ ไพ่เบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับนะในภาพจะเห็นว่ามีมือใหญ่ๆถือดาบโผล่มานะครับนะจากกลุ่มควันนะครับปลายดาบมีมงกุฎด้วยนะแล้วก็มีช่อดอกไม้ช่อมะกอกอะไรออกมานะครับอันนี้ นะหมายถึงความแน่วแน่และมั่นคงอีกแล้วนะครับแบบนี้นะหมายถึงความแน่วแน่มั่นคงนะครับนะ ความ สำเร็จที่รอมาเนิ่นนานอะไรแบบนี้เลยนะครับนะไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีไว้เป็นเลข0นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่9ตำแหน่งที่9นะครับเป็นไพ่ สังฆราชนะครับนะเป็นไพ่สังฆราช นะเป็นไพ่ The Hierophant นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลข5นะ ไพ่ใบนี้นะครับก็จะมี ภาพ ของผู้นำนักบวชนะครับอยู่ตรงกลางภาพเลยนะครับมือหนึ่งชี้2นิ้วชี้2นิ้วนะขึ้นไปข้างบนฟ้านะครับมือหนึ่งเนี่ยก็ถือคทาด้านล่างมีกุญแจไขว้กัน2ดอกนะครับแล้วก็มี บริวารนะครับนะสาวกเนี่ยนะครับ2คนอยู่ซ้ายขวาด้านล่าง ตรงนี้นะครับหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะใครไปทำบุญทำอะไรมาก็อาจจะได้โชคลาภที่มาจากการทำบุญหรือมีมาจากการเรียกว่าอะไร ไปเสี่ยงเซียมทรงเซียมซีอะไรมาอาจจะได้มาจากวัดวาอารามอะไรแบบนี้ได้นะฮะ อันนี้นะครับ ก็เป็นไพ่หมายเลข5นะครับตำแหน่งที่9นะครับเป็นเลข5นะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่10นะครับ ตำแหน่งที่10นะครับเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับอันนี้นะฮะถ้วยของเขาเนี่ยก็ดูลักษณะคล้ายๆพานนะครับนะ ไพ่ใบนี้นะครับ ไม่มีเลข อาจารย์ก็จะตีเป็นเลข0เลยนะครับนะเป็นเลข0นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในชุดที่3กันนะครับเลขมงคลนำโชคชุดที่3นะฮะ ชุดที่3นะครับเลขมงคลนำโชคของชาวราศีสิงห์นะครับ หลัก10นะครับ ก็จะเป็นเลข0นะฮะ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเป็นเลข2ชุดที่3นะครับเลขนำโชค2ตัว ของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นเลข02นะครับนะเลข02นะครับ นะ ชุดที่3นะครับเป็น02ชุดที่4นะครับชุดที่4หลัก10นะครับหลัก10ก็จะเป็นเลข5นะครับ นะเป็นเลข5หลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข0นะครับอันนี้ หลัก ขออภัย เลขมงคลนำโชคชุดที่4นะครับ เลขมงคลนำโชค2ตัวขออภัยเลขมงคลนำโชค2ตัว ชุดที่4นะครับของชาวราศีสิงห์นะครับเป็นเลข50เป็นเลข50นะครับชุดที่3นะครับเป็นเลข02นะชุดที่4เป็นเลข50นะครับนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับนะฮะอาจารย์ก็ดูตามไพ่นะไพ่บอกอะไรมาอาจารย์ก็ดูตามไพ่นะครับนะ เลขที่อาจารย์ดูไปนะครับเขาเรียกว่าเป็นเลขมงคลนำโชค2ตัวเสริมดวงโชคลาภนะครับนะ เอาไปเป็นฤกษ์เป็นยามนะครับนะใครที่จะไปย้ายบ้านย้ายร้านนะฮะก็ใช้เป็นฤกษ์มงคลเป็นฤกษ์เวลาอันนี้ก็ได้นะเอาไปเป็นฤกษ์ยามในการพูดคุยเจรจาเรื่องของการเงินธุรกิจต่างๆนะฮะเอาไปใช้ได้เป็นฤกษ์ยามนะ หรือใครนะครับที่จะนำไปเอาอันนี้นะครับนะเป็นเลขมงคลนำโชค2ตัวเนี่ยนะครับ ที่อาจารย์ดูวันนี้เนี่ย ไปลงทุนทางด้านโชคลาภเอาไปลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคต่างๆก็จะเป็นโชคลาภแก่ชาว ราศี สิงห์ก็เป็นได้นะครับนะดีไม่ดีนะครับอาจจะได้ลาภลอยอาจจะได้โชคลาภที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนได้นะครับนะ ผลลัพธ์นะครับที่อาจารย์ดูในวันนี้นะครับนะก็มาจากการทำนาย มาจากการพยากรณ์และไพ่ยิปซี ท่านใดที่จะนำข้อมูลของอาจารย์ไปใช้นะครับท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นการทำนายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนะฝากทุกท่านนะครับกดไลค์ กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝาก กดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี มีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ